3 2 1 สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมแม็กนะครับ แม็กเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Maxford777 อีกครั้งนะครับ วันนี้แม็กอยู่ที่งาน Motor Expo เป็นงานเปิดตัวรถ Ford รุ่นใหม่นะครับ คือรุ่น Ford Ranger MS-RT นะครับ ตัวนี้นะครับเอาเครื่องยนต์ของ Wildtrak ใส่ให้เลยนะ ก็คือคันที่อยู่ข้างหลังผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวแม็กจะพาไปดูนะครับว่าตัวใหม่เนี้ยมีอะไรใหม่บ้างนะครับ แล้วก็ในงานนั้นมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาจากตัวเดิมๆที่เราเคยมีอยู่นะ บอกเลยว่าตัว MS-RT นะครับเป็นตัวที่ฉีกออกไปจากตัวรุ่น Next Gen แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับใหม่ที่สุดเลย ท่านใดที่ชอบกระบะทางเรียบ สายแบบว่า on road นะครับ หรือชอบความแรงในการรถกระบะสายเตี้ยนะ ต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับแม็กฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องของแม็กไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พาลุยงานเลย เรื่องเสียงอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้สื่อเยอะจริงๆนะครับ มีเน็ตไอดอลหลายๆท่านเลยนะครับ ที่มาในวันนี้นะ เดี๋ยวพาไปรับชมกันเลยครับ Ford Ranger MS-RT คันนี้นะครับ ก็คือเรา Ford เราเนี่ยเอา ตัว ดีไซน์ใหม่นะครับ ไปทำการแต่งจับมือร่วมกันกับค่าย M Sport นะครับ การแต่งช่วงล่างเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ล้อดีไซน์ใหม่ กระจังหน้า แบบใหม่ใหม่ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนหน้าที่เป็นดีไซน์แบบหลุดจากตัว Next Gen ไปเลยนะครับ คันนี้นะครับเอามาขายเพียง 200 คันในประเทศนะ ตอนนี้นะครับลูกค้าต้องจองนะครับ มีเพียง 200 คันเอง แล้วก็ ตัวนี้นะครับคาดว่าน่าจะหมดภายในวันนี้แน่นอนนะ 200 ออเดอร์นะครับ ท่านใดจองนะครับ สามารถจองออนไลน์ได้เลยนะครับ feel เดียวกับแพลตินัมเลยนะ ถ้าตัวแพลตินัมนี่ก็ หมดเร็วเหมือนกันนะครับนี่ กระจังหน้านะครับเป็นแบบใหม่สีดำเงา มีรูระบายอากาศ แล้วก็ความ มิติ มุมมองแบบใหม่แล้วนะครับ มีกล้องหน้าด้วยนะครับ เป็นกล้องวิว bird eye รอบคันนะ แต่ไม่มีที่ฉีดน้ำมาให้นะครับ ในสเปคใหม่ๆฟอร์ดเราจะตัดไปแล้ว ก็ไฟหน้า Matrix LED นะครับ มี มาให้เลยลูกค้าที่ซื้อในไทยนะจะได้ตัวไฟหน้า Matrix นะครับ ในส่วนของตัวต่างประเทศนั้นจะเป็น ไฟหน้า Multi Reflector ไฟท้าย LED ครึ่งเดียวแต่ไทยเราคุ้มนะครับ ให้ไฟหน้า Matrix เลย นี่ แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับ ดีไซน์แบบเป็นรูปทรงสปอร์ตนะ feel แบบกระบะทางเรียบนะครับ กระบะทางเรียบก็จะเป็น feel นี้เลย ท่านผู้ชมสังเกตนะครับคันข้างๆผมก็จะเป็น Wildtrak ที่เป็นตัวยกสูงนะครับ หน้าเดิมกระจังหน้าเขาจะเป็นแบบดีไซน์เดิมนะครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะสำหรับในรุ่น Wildtrak V6 นะครับ แต่ว่าเป็นสเปคภายในเครื่องยนต์เดียวกันเลยนะครับ ล้อขนาด 21 นิ้วนะครับ ใส่ยาง Continental มาจากโรงงานเลย ไซส์ยาง 275 45 R 21 นะครับแล้วก็ลวดลายของยางที่มีความเงียบแน่นอนนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อที่มีดิสเบรก4ล้อเลย คันนี้นะครับ ให้ลวดลายล้อมาแบบใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็นล้อรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นบันไดข้างแบบพับเก็บเข้าไปได้ด้วยนะครับ ลูกค้าที่เปิดประตูนะครับ บันไดข้างก็จะออกมาอัตโนมัติเลย แล้วก็ในส่วนของหูกระจกที่เป็นมีกล้องวิว bird eye นะครับ แล้วก็จะมีสีที่เป็นสีดำเงาสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ เพราะว่ารถเราราคา 1,749,000 บาทอะออปชั่นก็ครบเพียบแน่นอนนะครับ อันนี้ดูรอบๆนอกไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับดีไซน์ที่โป่งออกมานะครับ ไม่เหมือนตัวเดิมแล้วนะ ในช่วงของโซนข้างหลัง ช่วงฝาท้ายกระบะอะไรอย่างนี้นะครับ มีสปอยเลอร์ไล่ลมมีการอัปเกรดเรื่องลมเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียการเร็วเสียความเร็วนะครับเรื่องลมก็จะมีการดีไซน์นะครับ ให้ smooth ออกไปข้างหลังมุมมองด้านข้างก็สวยเลยนะครับสำหรับตัวรุ่นใหม่นะครับ ที่เป็นสีเทาด้วย สีเทานี้เป็นสี Command Grey นะครับ ก็จะ feel เดียวกับสีของ Raptor เลยนี่แล้วก็ความสูงของรถนะครับ ก็ลดลงมา 40 เซนติเมตรนะครับสำหรับ Ford MS-RT ถ้าในตัวรุ่นยกสูงจะความสูงหน้ารถ 80 เซนติเมตรแต่คันนี้เพียง 40 เซนติเมตรนะครับ ลดลงมา 40 บริเวณด้านหลังของล้อก็จะมีรูแอร์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวทำให้สามารถไล่ลมออกมาให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เน้นใช้เกี่ยวกับเรื่องลมด้วยนะครับ ที่รถเราใช้ความเร็วนะครับ ก็จะมีจุดระบายลมนะครับ ออกแบบมาเพื่อรองรับกับลมที่จะเข้ามาปะทะกับตัวรถนะครับ ทั้งสปอยเลอร์ด้านหน้า สปอยเลอร์บนหลังเก๋งนะครับ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งจะเป็นสปอยเลอร์ของฝากระบะท้ายนะครับ ที่ออกแบบมาเท่ากันกับตัวฝาท้ายของเขาเลย ฝาท้าย Easy Lift นะครับ อันนี้ แล้วก็ตรงไฟท้ายเป็น Full LED ด้วยนะครับฝาปั๊ม Ranger แบบจมนะครับ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายที่เป็นรูปลักษณ์ของเขาเองเลย มีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะครับ เซ็นเซอร์จะอยู่ที่กันชนท้ายของเขาเลยนะ แล้วก็โลโก้ MS-RT นะครับเป็นสีฟ้าตัดสีขาวมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของโลโก้ที่เป็น FORD มีกล้องท้ายมาให้เนี่ย อันนี้เป็นไฟด้วยนะครับ จะเป็นความเด่นเลย แล้วก็เบ้ารองมือจับเหมือนเดิมครับ เป็นสีดำด้านนะเป็นมีไฟเบรกจุดที่ 3 นะครับ นี่นะครับ เมื่อเปิดประตูเข้ามาออกมานะครับ บันไดขึ้นก็จะพับลงมานะครับจะมีบันไดซ่อนอยู่ตรงบริเวณ ประตูด้านข้างนะครับ เมื่อเราปิดรถเนี่ยบันไดก็จะพับเข้าไปนะ เน็ตไอดอลผมเลยนะคนนี้
So on the interior,
ตัวแท้ของแท้เลยนะครับคนนี้
MSRT interior.
กระบอกโช้คที่ทำการปรับแต่งมาโดยเฉพาะของค่าย MSRT เลยนะครับ ไม่ใช่ Fox นะ อันนี้ทำมากับเฉพาะรถรุ่น Ford Ranger MSRT โดยเฉพาะเลยนะครับ บริเวณฝาถังน้ำมันนะครับ มีรูปลักษณ์ดีไซน์ที่เป็นตัวสปอร์ตนะ เป็นรูปทรงเดียวของเขาเลยนะครับ ในรุ่น MSRT ท้ายนะครับก็จะมีโลโก้ MSRT มา จากโรงงานเลยนะครับ อันนี้แต่งมาอย่างหล่อเลยนะ เดี๋ยวจะมาไล่ให้ดูนะครับว่าชุดแต่ง ที่เพิ่มเติมเข้ามาในรุ่น Ford Ranger MSRT เครื่องยนต์ V6 นะครับ เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรเทอร์โบ กำลังแรงม้า 250 แรงม้า แรงบิด 600 นิวตันเมตรนะครับ ชุดแต่งนะครับ รอบคันเป็นชุดแต่ง wide body ตัวถังมีความกว้างเพิ่มขึ้นมานะครับ 82 มิลลิเมตรแล้วก็พร้อมช่องระบายอากาศนะครับที่ทำการดีไซน์ออกแบบมาเพื่อรับลมจากด้านหน้า แล้วก็ให้ลมออกไปทางด้านหลังได้ดียิ่งขึ้นนะครับ กันชนด้านหน้านะครับ และก็ดีไซน์รังผึ้ง สเกิร์ตด้านข้างอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นดีไซน์ใหม่หมดเลย สปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับ แล้วก็ท้ายเก๋งด้านบนก็มีสปอยเลอร์นะครับบอกแล้วนะครับตัวนี้ให้ถึง กำลังแรงม้าถึง 250 แรงม้านะครับแรงบิด 600 นิวตันเมตรเลยนะ บวกกับลม ที่การรับลมนะครับ เพราะว่ารถเราเป็นรถดีไซน์แบบ ทางเรียบนะก็จะมีความเตี้ยนะ เป็นสเปคปกตินะครับ ไม่ใช่ยกสูง ก็จะต้องมีเรื่องลม การไล่ลมเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้ครับล้อเดิมที่มาจากโรงงานนะครับ ขนาด 21 นิ้วนะ เป็นล้ออัลลอย ดีไซน์พิเศษนะครับ เป็นสีดำแบบนี้เลย แล้วก็บันไดข้างนะครับ พับเก็บอัตโนมัติไฟฟ้าได้ด้วยนะ เพราะว่า เราจะทำการเก็บออกมาหมดเลยนะครับ เพื่อให้ความสปอร์ตแล้วก็ดีไซน์ที่หรู แล้วก็ความล้ำฟอร์ดเราต้องมาแนวนี้แน่นอน เพิ่มเติมมานะครับเบาะดีไซน์เฉพาะ MSRT เลยนะครับ เป็นเบาะที่ให้ความพิเศษนะ แล้วก็ดูแล้วก็หล่อเลย เป็นเบาะ feel แบบ รถแข่งเลยนะครับแล้วก็ดีไซน์ของเบาะนั้นเป็นตะเข็บสีน้ำเงินมาจากโรงงานเลย ก็คือเบาะ มาแบบหล่อแบบนี้เลยนะ เพียงแค่ยังไม่มีการปรับอุณหภูมิที่เบาะนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า เบาะดีไซน์เฉพาะรุ่น MSRT นะครับ พร้อมการ เดินด้ายสีน้ำเงินตกแต่งรอบคัน แล้วก็รอบห้องโดยสารนะครับ และสัญลักษณ์ MSRT ที่เบาะคู่หน้า เบาะนั่งผู้โดยสารด้านตอนหลังนะครับ และก็ แผงคันเกียร์นะจะมีโลโก้ MS-RT อยู่นะครับ แต่ว่าเบาะหลังที่เป็นเบาะหนังให้มานะครับ ก็จะมีตัวที่วางแก้วน้ำมีที่พักแขนมาให้อยู่นะครับนะ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ดีไซน์ใหม่ ออกแนวสปอร์ตนิดนึงตกแต่งด้วยแถบสีน้ำเงินที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกาคือด้านหน้าของเรา ลูกค้าก็จะเห็นเลยนะครับว่าพวงมาลัยเราอยู่ในองศาเท่าไหร่นะครับ จุดเตือนด้วยนะ ก็มีmultifunction ที่หน้าจอเหมือน รุ่นท็อปของทุกรุ่นใน Ford เลย มี Lane Keeping Adaptive Cruise Control มีหมดเลยนะครับ แล้วก็เลนเว้นระยะห่างอะไรมีหมด ระบบป้องกันการพลิกคว่ำ ROM มีหมดทุกอย่างเลย กลับมาที่ช่วงล่างนะครับ พัฒนาขึ้นเป็นพิเศษเลยนะครับ ช่วงล่างเป็นการปรับจูนใหม่ทั้งหมด ให้เป็นแบบสปอร์ตเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อความเร็ว ลูกค้าที่ชอบความเร็วนะก็จะต้องมาที่รุ่นนี้เลยนะครับ ซิ่งได้แน่นอนนะครับ แต่เป็นการซิ่งแบบหล่อๆนะ ไม่ใช่ซิ่งแล้วแบบ เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น รถหรูซิ่ง ในส่วนของตัวรถนะครับ ต่ำลงมา 40มิลลิเมตรนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะถนน ให้เสถียรภาพในการขับขี่ที่เร็วนะครับรุ่นนี้ต้องขับเร็วแน่นอนนะและการเข้าโค้งอย่างมั่นใจนะครับ พร้อมกับการจูนช่วงล่างเพิ่มเติมเข้ามานะ ระบบขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ภายนอกนะครับ ที่เพิ่มเติมมาจากโรงงาน แล้วก็ให้มาจากโรงงานเลย คันนี้นะครับเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะมีโหมดพิเศษนะครับ เป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบ4 wheel drive ด้วยนะครับ เป็น 4A อันนี้นะครับจะ สามารถกระจายแรงล้อได้อิสระมากกว่านะครับ มีโหมดการขับขี่ 4 High 4 Low นะครับ สามารถเลือกใช้งานได้เลย เกียร์อัตโนมัติแบบ e-shifter แล้วนะครับ นี่ได้เครื่องยนต์ V6 3.0 เกียร์ 10 สปีดแบบ e-shifter เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีdiff lock หลังแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะ ไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับ ปรับพร้อมระบบปรับมุมลำแสงไฟอัตโนมัติเช่นเคยนะครับ ระบบป้องกันการแยงตามีให้นะ แล้วก็ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเช่นกันนะครับ มาที่หน้าจอภายในนะครับมา ภายในนะครับ หน้าจอแสดงผลสัมผัสแบบ Multi-Touch ขนาด 12 นิ้วนะครับ รองรับ Wireless Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบ Ford Pass สามารถ Connect ได้เลยนะครับ ช่องต่อ USB 4 จุดนะครับสำหรับ คันนี้นะ แล้วก็ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ แยกซ้ายขวาอิสระ ระบบ ปรับอากาศสำหรับห้องผู้โดยสารตอนหลังมีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เบาะหน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับ แท่นชาร์จแบบไร้สาย อันนี้ก็ให้มาครบเลยนะครับสำหรับ Ford MS-RT นะ ซึ่งเดิมๆ Ford เรามีเต็มอยู่แล้วนะครับ อันนี้เพิ่มเติมดีไซน์เข้าไป มาที่ความปลอดภัยนะครับสำหรับเทคโนโลยีที่ให้มาสำหรับ Ford คันนี้นะครับ อุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงเลยนะครับสำหรับคันนี้จัดว่าเป็นกระบะ high class เลยนะครับ แล้วก็เป็น กระบะทางเรียบนะที่แพงที่สุดในตอนนี้เลย ให้กล้องวิวรอบคัน 360 มาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ระบบความเร็วแบบรักษาระยะห่างได้ด้วยนะครับ สามารถใช้โหมด Stop and Go ได้นะครับ แล้วก็มีการควบคุม รถให้อยู่ในช่องทางได้ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัจฉริยะนะครับสำหรับไฟ Matrix LED ระบบช่วยเหลือเบรกอัตโนมัติพร้อมระบบ ตรวจจับคนเดินถนนนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้านะ แล้วก็มีในส่วนของเตือนกันชนด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ดังอยู่ด้านในนะ แล้วก็มีมุมมองบอกเลยนะครับว่าจะดังอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาหรือด้านหน้าของเรานะครับ จุดไหนที่เซ็นเซอร์อ่านเจอจะโชว์ที่หน้าจอหน้าปัดของเราเลย ระบบป้องกันการชนจากด้านหลังด้วยนะครับ เมื่อขณะถอยหลังนะ อันนี้ก็ช่วยตัดให้ดีเลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ มีระบบ ช่วยหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะด้วยนะฟอร์ดเราก็เป็นออปชันที่ให้มาเต็มอยู่แล้วนะสำหรับการใช้งานนะครับ เรื่องการ ขับขี่อย่างปลอดภัยเนี่ยฟอร์ดเราเน้นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยที่ให้มาทุกจุดเลย รุ่นนี้ได้ทั้ง 7 ลูกเลยนะครับ ทุกจุดที่มีกระจกนะครับ จะเป็น แอร์แบ็กหมดเลยนะครับ7ลูก แล้วก็ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขาก็มีมาให้นะครับ หรือ HDC ของเรานั่นเองนะครับอันนี้เป็นกระบะตัวเตี้ยนะครับ แต่ก็ยังให้โหมด ควบคุมความเร็วขณะลงเขา โหมดนี้ก็จะช่วยเวลาเราลงทางลาดชันหรือขึ้นทางลาดชันนะครับ สามารถใช้งานร่วมกันได้เลย แล้วก็สัญญาณเตือนระยะจอดด้านหน้าด้านหลังมีมาให้นะครับ ถุงลม 7 จุด เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะครับ จัดว่าคุ้มมากๆเลย ราคา 1,749,000 บาทนะครับสำหรับรถคันนี้ที่เปิดตัวในวันนี้ ลูกค้าที่สนใจนะครับต้องจองก่อนนะครับ คันนี้มี 200 คันนะที่เอามาเปิดตัวภายในวันนี้ ซึ่งคาดว่าจะหมด ภายในวันนี้ด้วยนะครับ สีที่ออกมาก็จะมีทั้งสีดำแล้วก็สี Command Grey นะครับถ้าสีดำนะครับ ก็จะให้ดำแบบเงามาเลยนะ แล้วก็พวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับเบาะหนังที่เป็นเบาะดีไซน์พิเศษ เฉพาะตัวรุ่นของเขา บันไดข้างพับไฟฟ้าอัตโนมัติเมื่อเราเปิดประตูปิดประตูก็จะพับเก็บเข้าไปนะ ทั้ง 4 บานเลยนะครับ ลูกค้าที่เปิดประตูบานไหนก็ได้นะครับ ก็จะสามารถ ไปบันไดก็จะสามารถสไลด์ออกมาให้ได้เลย กระจังหน้าที่เป็นดีไซน์ใหม่นี่แตกต่างออกจากตัวรุ่น Next Gen ไปแล้วนะคันนี้แล้วก็ล้อดีไซน์พิเศษนะครับ Diamond Cut สีดำขนาด 21 นิ้วนะครับ พร้อมยาง Continental นะครับ อันนี้สวยมากๆเลย กันชนหลังนะครับ ดีไซน์พร้อม diffuser และสปอยเลอร์แบบ Ducktail อันนี้เล่นลมด้วยนะ เป็นการวิจัยออกมานะครับว่า การรับลมจากด้านหน้านั้นแล้วลมจะออกทางด้านไหนนะ เพราะว่ารถกระบะเราเนี่ยเวลาลมมันมานะครับ มันจะไปติดอยู่ที่ฝากระบะท้าย แต่คันนี้นะครับทำการไล่ลมจากสปอยเลอร์ด้านบนบริเวณหลังเก๋งแล้วก็บริเวณท้ายกระบะนะครับ แล้วก็รูระบายอากาศด้านหน้า ตรงบริเวณคิ้วล้อบริเวณซุ้มล้อก็มีรูระบายลมมาให้นะครับ อันนี้จัดว่าเจ๋งสุดๆเลยนะครับสำหรับ Ford Ranger MS-RT นะครับเครื่องยนต์ 3.0 V6 เกียร์ 10 สปีดอัตโนมัติ แล้วก็มีแรงม้าถึง 250 แรงม้านะครับ แรงบิด 600 นิวตันเมตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Wildtrak เลยนะครับ Wildtrak V6 ที่เพิ่งออกมานะ กระแสกำลังมาแรงเลยนะครับ ยังแถมมี Ford MS-RT ออกมาอีกนะครับ นี่ ลูกค้าท่านใดชอบนะครับ ก็สามารถทักสอบถามกับแม็กได้นะแม็กอยู่ที่ Ford สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าตัว MS-RT นะครับเป็นตัวที่ฉีกออกไปจากตัวรุ่น Next Gen แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับใหม่ที่สุดเลย ท่านใดที่ชอบกระบะทางเรียบ สายแบบว่า on road นะครับ หรือชอบความแรงในการรถกระบะสายเตี้ยนะ ต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะครับ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องของแม็กไว้หน่อยนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ